สวัสดีครับวันนี้ก็จะมา ตอบปัญหานะครับที่หลายคนถามนะครับว่าเสาวรสต่างสายพันธุ์กันปลูกข้างๆกันจะกลายพันธุ์ไหมนะครับ ทั้งฝั่ง ซ้ายมือผมนะครับอันนี้เป็นพันธุ์ไถหนงนะครับ ส่วน ด้านขวามือนะครับอันนี้เป็นพันธุ์ชิงชินเป็นเสาวรสหวานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลที่เขาออกมานะครับอันนี้ไถหนงนะครับ อืมไถหนงนะ นะครับก็คือลักษณะของผลที่ออกมานะครับก็คือตรงตามสายพันธุ์นะครับ ก็ไถหนงนะครับตัวลูกเขาจะเกลี้ยงนะครับ กลมวงรีคล้ายไข่นะครับและดอกขาวๆนะครับ จะละเอียดนะครับเป็นดอกเล็กๆขาวๆนะครับ นะครับก็ตรงตามสายพันธุ์นะครับออกมาส่วน ชิงชินนะครับชิงชินจะ ลูกใหญ่นะครับ กลมนะครับ ค่อนข้างกลมแล้วก็เห็นไหมครับดอก บนจุดขาวๆบนบนผลเขาก็คือจะเป็นดอกขาวๆใหญ่ๆนะครับก็ตรงตามสายพันธุ์นะครับ ก็แสดงให้เห็นว่านะครับปลูกข้างๆกันนะครับ ไม่ได้มีการกลายพันธุ์นะครับเพราะว่าเราใช้ต้นพันธุ์หนึ่งเป็นต้นเสียบยอดนะครับ ก็คือใช้ยอดพันธุ์ดี พันธุ์นั้นๆมาปลูกนะครับ ผลเขาออกมาก็คือพันธุ์ไหนก็จะเป็นพันธุ์นั้นนะครับ จะกลายพันธุ์ก็ต่อเมื่อนะครับ เราเอาเมล็ดของเขารุ่นนี้นะครับ ไปปลูกนะครับ เมล็ดก็อาจจะมีการกลายพันธุ์เกิดขึ้นนะครับเพราะว่ามีการผสมข้าม ระหว่างดอกนะครับ ก็ถ้าจะ ปลูกนะครับเสาวรสแนะนำเป็นต้นเอ่อเสียบยอดนะครับเพื่อจะได้พันธุ์ที่ออกมาตรงตามสายพันธุ์นะครับ อันนี้ชิงชินนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ไถหนงนะครับ ไถหนงนะครับ ลูกเขาจะเกลี้ยงนะครับไถหนงดอกจะเล็กละเอียดนะครับก็ ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ